นี่คือดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลแวดล้อมด้วยขุนเขาและสายน้ำสุดลูกหูลูกตา ทุกค่ำคืนอันมืดมิดจะได้ยินเสียงสวดบูชาผีปู่ย่าผีป่าผีเมืองล่องลอยมาตามสายลมอันเหน็บหนาวณซอกป่าม่อนดอยทางตอนเหนือ ราวพันกว่าปีมาแล้ว ผืนป่าบริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชนชาติพันธุ์อันหลากหลายทั้งเล็กใหญ่ไปทั่วทั้งบริเวณ ชาวเขาผู้นับถือผีเป็นวัฒนธรรมประเพณีมีทั้งลัวะ ลือ ไทยใหญ่ คง ขมุ มอญ ยอง ไทยเขิน กะเหรี่ยง และพม่า ต่างก็ตั้งหลักปักฐานดำรงเผ่าพันธุ์ของใครของมัน กลุ่มชนใดแข็งแกร่ง สมัครสมานสามัคคี ก็จะสามารถสร้างบ้านแปลงเมืองให้ขยับขยายสู่การปกครองอันแน่นแฟ้น เกิดเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ขึ้นมาได้ เพลานั้นสองอาณาจักรขนาดใหญ่เกิดขึ้นณดินแดนแห่งนี้ณผืนดินเชิงดอยอ้อยช้างหรือดอยสุเทพในปัจจุบัน ชาวลัวะได้ขยายอาณาจักรปกครอง8ดินแดนทางตอนเหนือ ขนานนามอาณาจักรนั้นว่า นครมิลังคะกุระ ในสมัยพระเจ้ากุณาระราชาปกครองแผ่นดินนครมิลังคะกุระ ไพร่ฟ้าชาวเมืองดำเนินวิถีชีวิตเป็นไปตามวัฒนธรรมรากเหง้าอย่างสงบสุขนครมิลังคะมีที่ตั้งบนไหล่เขา ชาวเมืองทำนาปลูกข้าวโดยอาศัยฝนจากท้องฟ้าเพื่อหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเมื่อน้ำท่าอุดมสมบูรณ์การขยายอาณาจักรการทำกินก็เกิดเป็นวงกว้างความเฟื่องฟูของนครมิลังคะกุระถึงจุดสูงสุดพระเจ้ากุณาระราชาจึงทรงเปลี่ยนชื่อนครแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ชื่อว่าระมิงนคร ระมิงนครเมืองขนาดใหญ่บนพื้นที่เชิงเขาแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ผืนป่าและที่ทำกินอันกว้างใหญ่นำมาซึ่งความผาสุกของชนชาวลัวะส่งผลให้ราชวงศ์กุณาระมีการสืบทอดการปกครองต่อเนื่องกันมาจนถึงยุคของขุนหลวงวิลังคะขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่13ของระมิงนครในราชวงศ์กุณาระ ถัดมาไม่ไกลนักในห้วงเวลาคู่ขนานกันนั้นมีอีกหนึ่งอาณาจักรที่กำลังแผ่ขยายการปกครองอย่างเข้มแข็งโดยในตำนานได้เล่าว่าดินแดนแห่งนี้ในสมัยพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเสด็จมาหยุดที่ใจกลางแผ่นดินพระองค์ทรงวางพระบาทประทับเหนือแผ่นศิลาจากนั้นทรงพยากรณ์ไว้ว่าจะมีการสร้างมหาธาตุขึ้นที่นี่ซึ่งหมายถึงพระธาตุหริภุญชัยในปัจจุบัน และต่อมาการบันทึกในตำราฉบับหลวงได้กล่าวถึงฤาษีวาสุเทพแห่งดอยอุจุบรรพตหรือยอดเขาดอยสุเทพในปัจจุบัน ฤาษีวาสุเทพเป็นนักพรตผู้มีความมุ่งมั่นในการสร้างเมืองโดยในยุคนั้นกล่าวกันว่าฤาษีวาสุเทพพยายามสร้างเมืองขึ้นถึง4เมืองโดยได้เกณฑ์ไพร่พลชนชาวลัวจากที่ราบเชิงดอยสุเทพให้ตั้งหลักปักฐานเป็นจำนวนมากแต่ดังฟ้ากลั่นแกล้งทั้ง4เมืองที่สร้างขึ้นต้องล่มสลายลงอย่างน่าใจหาย ฤาษีวาสุเทพเฝ้าดูการล่มสลายของเมืองผ่านความโกลาหลของชาวบ้านที่ต่างพากันอพยพหนีตายไปยังถิ่นฐานอื่นอย่างไม่มีวันกลับคืน หลังจากฤาษีวาสุเทพพยายามสร้างเมืองขึ้นถึง4เมือง แต่ทุกเมืองก็ล่มสลายลงการเดินทางข้ามน้ำข้ามเขาเพื่อไปปรึกษากับสุกทันตะฤาษีผู้เป็นสหายแห่งเขาสมอคอนเมืองละโวจึงได้เริ่มต้นขึ้น การพบกันของฤาษีทั้งสองนำไปสู่การปรึกษาหารือถึงความตั้งใจจริงในการร่วมมือกันสร้างบ้านแปลงเมืองจึงได้มีการสร้างเมืองหริภุญชัยขึ้นในเวลาต่อมาโดยให้นายควิยะเป็นทูตของเมืองเดินทางแรมเดือนเพื่อเข้ากราบทูลเชิญพระนางจามเทวีราชธิดาพระเจ้ากรุงละโวลงเรือทวนกระแสน้ำขึ้นมาปกครองอาณาจักรหริภุญชัย พระนางจามเทวีที่อยู่ระหว่างทรงพระครรภ์ได้3 เดือนกราบลาพระราชบิดาและพระสวามีที่กำลังออกผนวดอยู่ พระนางจามเทวีเสด็จพระราชดำเนินทางชลมากลงเรือทวนกระแสแม่น้ำปิงขึ้นมาโดยใช้ระยะเวลานานกว่า7 เดือน สตรีผู้อุ้มท้องกำลังแบกรับภาระการเผยแผ่พระพุทธศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมแห่งทวารวดีสู่ดินแดนตอนเหนือขบวนเรือพร้อมผู้คนหลากวิชาเป็นจำนวนมากกำลังมุ่งหน้าสู่แผ่นดินล้านนา นครหริภุญชัยที่เงียบเหงาไปทั่วทั้งเมืองหันมองไปทางไหนก็พบแต่ผืนนาที่แตกระแหงไร้ซึ่งชาวนาจะมาไถหว่านบ้านเรือนที่ผุพังมอดไหม้ประตูหน้าต่างที่เต็มไปด้วยหยักใยไร้คนดูแลบ้างชาวเมืองที่หลงเหลือเพียงหยิบมือต่างนั่งสนทนาถึงความแร้นแค้นขัดสนถนนหนทางที่เคยคึกคักก็สงัดงันไปทุกเส้นทาง หริภุญชัยในยามยากเต็มไปด้วยบรรยากาศดังเมืองร้างชาวบ้านผู้แก่ชราเหลือเพียงผีปู่ย่าที่นำพาจิตใจให้พอดำรงชีวิตไปวันๆ ท่ามกลางความเหือดแห้งของผู้คนทั้งเมืองหริภุญชัยขณะเดียวกันนั้นขบวนเรือเสด็จของพระนางจามเทวีที่กำลังเคลื่อนขบวนทวนกระแสน้ำแม่ปิงขึ้นมาบรรทุกสัมภาระข้าวปลาอาหารยารักษาโรคพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งชาวเมืองและแพทย์หมอรวมไปถึงบรรดาสารพัดช่างทุกหมวดหมู่เดินทางร่อนแรมเต็มขบวนเรือเสด็จนอกเหนือไปจากนั้นยังบรรทุกหอบหิ้วเอาความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของการเผยแผ่พระพุทธศาสนามาสู่แผ่นดินปลายทาง